หลักโอ้เดี๋ยวนี้ นวดชั่วโมงได้ยินข่าวมาว่า200ก็มีนะ ฝังเข็มเมื่อเช้าบิณฑบาตโยมบอกว่าไปฝังเข็มที่อุบลบางครั้งก็700-800เพราะนั้น ก็เลยแนะนำว่าให้มาฝังที่ศีรษะอโศกนี่แหละ
นักศึกษาแพทย์แผนไทย
เพราะว่ามีหมอที่ฝึกมาจากเมืองจีน
ได้ มาฝึกงาน
ไปถามเขาสมณะด้วยท่านก็แนะนำมา
และขึ้นมาฟังธรรมจากสมณะ
ไม่คิดว่าฝังเข็มจะแพงขนาดนั้น นี่แหละเห็นไหมมันสามารถใช้ประกอบอาชีพทำมาหากินได้ ขณะเดียวกันก็สามารถที่จะ ช่วยเหลือเกื้อกูลประชาชนราษฎรได้ ไม่ต้องเก็บแพงอะไรอย่างนี้เป็นต้นเป็นแบบบุญนิยมอย่างพวกศีรษะอโศกหรือชาวโศกเราก็ได้นะ แล้วแต่อ้าวเปิดฟรีวันนี้เปิดฟรีจังหวะนี้เปิดฟรีอันนี้คิดครึ่งราคา นี่เท่าทุนอะไรก็ว่าไปเนาะมีบางคนไงเขาคิดเรทอย่างนี้ ถ้าต่างประเทศเขาคิดแพงหน่อย ถ้าคนไทยเขาคิดลดลง ถ้าเป็นชาวอโศกเป็นนักบวชให้ฟรีก็มีถ้าเป็นโยมก็ให้ครึ่งหนึ่งอะไรอย่างนี้เป็นต้นแล้วแต่เพื่อที่จะเป็นการสร้างบุญกุศล นะเพราะฉะนั้นอิทธิบาทยังเป็นตัวนำร่องเนาะในการที่ประสบความสำเร็จ ขณะเดียวกันก็ต้องมีพรหมวิหารสี่ด้วยขาดไม่ได้ ขาดไม่ได้เมื่อมีอิทธิบาทต้องมีพรหมวิหารสี่คู่กันเพื่ออะไรเพื่อสุดท้ายแล้วเราจะได้ช่วยเหลือเกื้อกูลเพื่อนมนุษย์ด้วยความเมตตาเพราะว่าหมอนี่มีคนให้คำนิยามว่า หมอคือหอหีบคือให้เสียสละ มอม้าคือเมตตา เมตตามีมิตรจิตมิตรใจ ออ่างคือโอบอ้อมอารีอบอุ่น นะใช่ไหมเมื่อมารวมกันจึงเป็นผู้ให้ผู้เสียสละมีความเมตตาโอบอ้อมอารีอยู่ด้วยแล้วอบอุ่น สบายใจนี่คือคำว่าหมอ นะ ถ้าเราทำได้เราก็เป็นหมอที่สมบูรณ์ขึ้นนะ เมื่อเราไปรักษาคนไข้หน้าที่เรามีหน้าที่จัดการ